ไป
ไปบ้านเหรอพี่
ไปวัด
ยังจะไปอีกเหรอ
เฮ้ย ไม่รู้ซะแล้วนี่แหวกเฮ้ยชับนี่นะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เราจะไปกันยังไง
เอาข้าดูข่าวมาเว้ยเราใช้ยุทธการแบบดาวกระจายแยกย้ายกันไปไง
พี่ เรากลับกันดีไหม
เฮ้ยไม่กลับ
โอ้สภาพอย่างนี้ยังจะไปอีกเหรอ
โอ้โห ข้าจะบอกให้ฟังนะเว้ยถึงแม้ว่าสังขารเราไม่ไหวด้วยเฮ้ยแต่ใจข้านี่เฮ้ยนี่สุดยอดยังไงก็ต้องไปฮะเฮ้ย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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าว นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคนเราเนี่ยเฮ้ยมีบุญทุกอย่างนี่เห็นไหมรถเห็นแล้วต้องจอดสวัสดีครับพี่คือผมจะไป
พี่ มันไปละ
เห็นแล้ว
พี่กลับกันเถอะ
ข้าไม่กลับ
แต่ในที่สุดยุทธการดาวกระจายก็เป็นผลสำเร็จพวกเขาแยกย้ายกันหารถมาถึงวัดจนได้
โอ้นี่มันจะค่ำแล้วแล้วมันก็เลยเพลมาแล้วด้วยแล้วเราจะทันไหมครับพี่
โอ้โหเอ็งนี่ยังห่วงเพลอีกละวันเนี่ยแม่คนเรานะเฮ้ยมีความตั้งใจนะเว้ยถึงแม้ว่ามันจะมีมารผจญขนาดไหนเราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ถึงภูเขาจะกั้นขวางหน้าแดดจ้าจะร้อนเป็นไฟพี่จะไปหาเธอจน ยังไงก็มาถึงจนได้เห็นหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงวะเฮ้ยเขามารับเขาพอป่าเราแล้วนี่ไงเขาดีใจนะเนี่ยเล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 ยเอาเลยเลยเลยผ้าป่าอยู่นี่ผ้าป่ามาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี่ผ้าป่าอยู่นี่
ผ้าป่าอะไรแล้วไม่รับแล้ว
ไม่รับแล้วจะวิ่งไปไหน
วิ่งหนีไฟนู่นน่ะ
ไฟ
ไฟกำลังไหม้ไฟอยู่นู่นแล้ว
ไฟ ไฟ ไฟไหม้ ไฟ เฮ้ยภูเขาจะกั้นขวางหน้าแดดจ้าจะร้อนเป็นไฟพี่จะไปผ่าไปนะเป็นตายจะไปกลับบ้านกลับบ้าน
ไม่น่าเชื่อเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้วัดโดยเฉพาะศาลาที่จะทำพิธีทอดผ้าป่ามอดหมดทั้งหลังคนที่อยู่ในศาลาส่วนใหญ่เสียชีวิตถ้าคณะผ้าป่าของบุญชัยมาตรงเวลาผู้โชคร้ายในกองเพลิงอาจจะเป็นพวกเขาก็ได้ คุณคิดว่าความชักช้าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความบังเอิญหรือเป็นเพราะอานิสงส์ผลบุญของพวกเขาเอง
โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนผ้าป่ามาจากแดนไกล ผ้าป่าสามัคคีวันนี้คนดีจะแต่งสีอะไร สีขาวสีแดงสี